22 กรกฎาคม 2568
มาอัปเดตแปลงกัน แปลงผักเคลกับมะเขือเทศ แล้วก็มีเมลอนแซมเล็กน้อย มาดูกันมะเขือเทศออกลูกแล้วนะ ดูดิดูดิดูดิ ดูอันนี้ นี่คือมะเขือเทศ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะ เดี๋ยวลองมาชิมกัน ลูกแค่เนี้ย รสชาติก็อมเปรี้ยวนิดๆส่วนผักเคลดู ตรงนี้ เคลม่วงเห็นไหม ใบคืบหนึ่งแล้ว ใบใหญ่แล้ว ในขณะเดียวกัน เคล ไดโนเคลใบแค่เนี้ย เห็นไหม ส่วนเคลใบหยิกมาดูฝั่งนี้ ตามมา ตามมาตามมาตามมา เห็นไหม ต้นไม่โตเลย เคลใบหยิกนะดูสิไม่โตเลย เคลม่วง เคลม่วงเยอะ เคลไดโนโตปานกลาง เคลใบหยิกไม่โตเลย ส่วน Scarlet Kale ที่เป็นม่วงทั้งใบดูดิ เขาจะม่วงทั้งใบนะ โตเล็กน้อยต้นนี้สวยมาก เป็นม่วงอ่อนๆเห็นไหม แล้วปลูกแซมกับมะเขือเทศนะ มีอีกอันนึงมาดูนี่ ตามมาตามมาตามมา เมลอน เห็นไหมตะข่ายนะ ต้นนี้ทดลอง เอาไว้สองลูก เห็นไหม
ไม่บ้าง
สองลูกอยู่ในต้นเดียวกันขั้วใหญ่พอสมควร ก็ เป็นการทดลองนะ อันนี้ทดลองแล้วก็อัดปุ๋ยเข้าไป ก็จะเป็น ขี้วัวเพิ่ม ส่วนมะเขือเทศด้านนี้ก็เริ่มแล้ว คาดว่ามะเขือเทศเนี่ย อีกสักประมาณ 3 อาทิตย์ น่าจะเก็บได้เยอะแล้ว ถ้าอยากจะดูแบบนี้เป็นสวนผสมอยู่ในโรงเรือนปิดแบบนี้เห็นไหม ที่สำคัญ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย ปุ๋ยก็เป็นขี้วัวขี้ไก่ มันก็ประสบความสำเร็จได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ผักบางชนิดก็เป็นบ้าง ผักบางชนิดก็ไม่ได้ลองเข้ามาดูได้นะที่ละออฟาร์ม
มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะการปลูกต้นไม้เนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จอย่างดี หรือบางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย ก็มีหลายๆอย่างนะที่มันเป็นปัญหาที่ต้องคอยแก้ไขต่อไปเรื่อยๆ อย่างเช่นการเติบโตของเคลเนี่ยบางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โต ทั้งๆที่ทุกอย่างมันก็คล้ายๆกันนะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสายพันธุ์ด้วยตรงนั้นมีดินที่อุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ก็เรียนรู้กันไปนะ
ละออฟาร์ม